เอาละค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกเลยนะคะ ในงานวันนี้ถือว่าเป็นงานสัมมนาด้วย เดี๋ยวเราก็จะได้รับฟังกันนะคะ การกล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะ โดยดร.ประสารไตรรัตน์วรกุลนะคะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ หัวข้อนะคะที่เราจะได้มารับฟังกันก็คือตลาดการเงินกับการพัฒนา แต่สำหรับตอนนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ดร.ประสารไตรรัตน์วรกุลค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอขอบคุณและก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ ได้ รับรางวัล เชิดชูเกียรติของสมาคมบริษัทจัดการลงทุน ทั้งสังเกตจาก ที่คุณพัชรีได้กล่าวเกี่ยวกับ ตัวอย่างผลงาน อันที่จริงก็จะเป็น งานที่ มีบุคคลอื่นๆเกี่ยวข้อง ผลักดันช่วยเหลือ อีกจำนวนมากนะครับ การสัมมนาในวันนี้ก็กำหนดหัวข้อปาฐกถาไว้คือหัวข้อตลาดการเงินกับการพัฒนาธุรกิจและประเทศชาติ สอดรับกับสถานการณ์รอบตัวเราอย่างยิ่ง เพราะว่าจะทำให้เราได้มีโอกาสมารับฟัง และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมทั้งกำหนดบทบาทของตนเองสำหรับอนาคตของประเทศไทยต่อไปนะครับ ในการเตรียมปาฐกถาในเช้าวันนี้ผมก็ได้ ตั้งคำถามเอาไว้ สี่ข้อด้วยกันนะครับเพื่อพยายามจะ หาคำตอบเพื่อจะเป็น ความเห็นที่จะได้แสดงในปาฐกถานี้นะครับ คำถามที่หนึ่งคือเราอยากจะเห็นอนาคตของประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คง ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าคนไทยทุกคนก็อยากเห็นประเทศไทยมีความมั่งคั่ง ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการกระจายรายได้กระจายโอกาสในการเติบโตอย่างทั่วถึง ไม่มีความเหลื่อมล้ำกันในสังคมมากนัก ซึ่งก็จะทำให้ประเทศของเรามีการพัฒนาและก็มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สามารถก้าวพ้นการติด กับดักของความเป็นประเทศรายได้ปานกลางหรือที่เวลานี้ก็พูดถึงกันบ่อยนะครับเรื่อง middle income trap ที่เราและก็หลายประเทศกำลังประสบอยู่ นะครับ โดยผ่านกระบวนการพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจไทยแล้วก็ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งจะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนระยะยาว สำหรับคำถามที่สองแล้วตลาดการเงินจะมีบทบาทอย่างไรในการสร้างอนาคตของประเทศ ในการยกระดับขีดความสามารถของประเทศ สร้างความมั่งคั่ง และการเติบโตที่ยั่งยืน และทั่วถึง หากจะให้บรรลุเป้าหมายนี้เนี่ยก็จะต้องมองหาโอกาส เตรียมการด้านบุคลากร กระบวนการผลิต การบริหารจัดการภายในประเทศ ให้มีความพร้อมและมีศักยภาพที่จะฉกฉวยประโยชน์เมื่อโอกาสมาถึง สำหรับคำถามที่สามคือความท้าทายของตลาดการเงินในการสร้างอนาคตประเทศไทย การไปสู่เป้าหมายอนาคตประเทศ ทุกภาคส่วนต้องเตรียมตัวรองรับความท้าทายและความเสี่ยงที่มาพร้อมกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ การขยายตัวและความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นของตลาดการเงินในอนาคต อันดับแรก การเติบโตของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศย่อมหมายถึงการเปิดรับความเสี่ยงจากความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหาในต่างประเทศ และเผชิญกับเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุนที่อาจผันผวนมากขึ้น เครื่องมือบริหารความเสี่ยงในตลาดการเงินจึงมีบทบาทสำคัญที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน ให้กับภาคธุรกิจในยามที่เศรษฐกิจมีความผันผวน ส่วนสุดท้ายที่มีความสำคัญก็คือสถาบันตัวกลางทางการเงิน เช่นธนาคารและก็บริษัทจัดการลงทุน นอกจากจะมีบทบาทหลักในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการที่แตกต่างของผู้ระดมทุนและผู้ออมแต่ละกลุ่ม เช่น การพิจารณา business model ให้รองรับความต้องการของภาคธุรกิจที่จะออกไปลงทุนในต่างประเทศ และภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วนั้น ยังเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนการสร้างธรรมาภิบาลทั้งในภาคธุรกิจจริงและภาคการเงิน และการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการให้ความสนับสนุนธุรกิจที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นต้น นอกจากนี้ในฐานะตัวกลางทางการเงิน ธนาคาร หรือบริษัทจัดการลงทุนยังต้องดำรงไว้ซึ่งบทบาทในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้ใช้บริการ ทั้งในการระดมทุนและลงทุนในรูปแบบที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของผู้ออมและผู้ต้องการเงินทุน และที่สำคัญต้องมีแนวทางในการบริหารความเสี่ยง และการควบคุมภายในที่ดี เพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืนของภาคธุรกิจการเงินและภาคเศรษฐกิจไทย ผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่น และร่วมแรงร่วมใจกันในการดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ของตนอย่างเหมาะสมแล้ว ก็ สามารถ ที่จะนำพาประเทศไทยให้ก้าวข้ามพ้น Middle Income Trap ที่พูดถึง มีความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ในระยะยาว แล้วก็มีความเหลื่อมล้ำในสังคมที่ลดลงได้ ขอขอบคุณครับ
การเสวนาในหัวข้อร่วมคิดร่วมสร้างธุรกิจให้เติบใหญ่ชาติไทยให้วัฒนานะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จะมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ความคิดเห็นนะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ท่านแรกค่ะ ดร.สมชัย สัจจพงศ์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะ ท่านที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณธีรพงษ์จันทร์สิริค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยูเนียน โฟรเซ่น โปรดักส์ จำกัดมหาชนค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณธนงโชติสรยุทธ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท C Education จำกัดมหาชนค่ะ และในการเสวนาในช่วงนี้นะคะ เรียนเชิญผู้ดำเนินการเสวนานะคะ ดร.สุปกรณ์ สุนทรกิจค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านครับก็ผมนะครับคงจะนะครับรับหน้าที่นะครับในผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับก็อยากจะในส่วนแรกนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทางด้านของนะครับทางท่านดรนะครับสมชัยสัจจพงศ์นะครับในฐานะที่ท่านดูแลในเรื่องของนะครับสำนักงานเศรษฐกิจนะครับการคลังนะครับก็ช่วยนะครับในเรื่องของการให้วิสัยทัศน์นะครับหรือว่ามุมมองทางด้านของนะครับตัว ภาพของเศรษฐกิจมหภาคในการนำพาให้กับทางด้านของทั้งภาคธุรกิจนะครับแล้วก็ประเทศชาติไทยนะครับให้สามารถที่จะแข่งขันนะครับยืนอยู่ในแถวหน้าๆนะครับในเวทีของภูมิภาคนะครับท่านมีแนวนโยบายอย่างไรครับ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมในการมาให้ข้อมูลวันนี้ครับ ในส่วนที่ผมอยากจะให้ข้อมูลที่น่าจะ เป็นที่น่าสนใจสำหรับพวกเรา ก็อยากจะเอาเรื่องงานที่ผมได้รับผิดชอบในช่วงนี้ครับที่ยุ่งๆในหลายๆเรื่องให้พวกเราฟัง สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข่าวเยอะมากแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นมิติที่สำคัญสำหรับเศรษฐกิจไทยในอนาคต แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าจะถูกโจมตีมากมายขนาดไหน ก็คือเรื่องของที่ท่านรัฐมนตรีอาจจะพูดแล้วก็คือเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาท เอาเรื่องแรกก่อนนะครับผมคิดว่าอยากจะให้ข้อมูล พวกเราคงทราบอยู่แล้วว่าเมืองไทยเรา ในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราเป็นรองในหลายๆประเทศในอาเซียน เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คงไม่ต้องค้านกันเลยว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับเรา แต่ทำไมที่ผ่านมาเราไม่ลงทุนพวกนี้ล่ะ ก็ต้องโทษทางด้านการเมืองด้วยว่าการเมืองเรา ไม่อยู่กันไม่ยาวเท่าไหร่นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่างบประมาณเราจำกัด ถ้าเอาการเมืองออกไปเอาเรื่องงบประมาณมาพูดเนี่ยก็ต้องบอกว่างบประมาณเราจำกัดเราไม่สามารถที่จะ จัดสรรงบประมาณ สำหรับโครงการลงทุนยาวๆอย่างนี้ได้ อย่างต่อเนื่อง งบบางงบมันเบียดบังงบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไป ไม่ว่างบในส่วนที่เกี่ยวเรื่องโครงการที่ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มซึ่งผมไม่พูดเรื่องประชานิยมไม่ใช่นะไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดคำนี้ราชการพูดแล้วลำบากนะครับก็พูดการเอาเงินไปช่วยให้ประชาชนมีเงินเพิ่มนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมากินเงินงบประมาณแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องการสาธารณสุขเรื่องการศึกษาซึ่งประโยชน์ต่อสังคมอันนี้ก็เป็นส่วนที่มันกินงบประมาณ แล้วก็การของบลงทุนแต่ละครั้งแต่ละปีถ้าใช้งบปกติเนี่ยครับงบแต่ละปีเนี่ย มันไม่เคยได้ครบสักที ก็อย่างที่บอกงบมันจำกัด จึงเป็นที่ไปที่มาว่าเราก็จำเป็นจะต้องมี ภาพรวมของการลงทุนของประเทศให้นักลงทุนให้พวกเราเห็นซะรอบเดียวเลยดีไหมว่าแบ็กโบนโครงสร้างพื้นฐานขนส่งของไทยที่จำเป็นใน เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้าที่ต้องมีไม่ว่ารัฐบาลไหนเข้ามาต้องมีเนี่ย มันควรจะ ผูกพันงบประมาณ ที่เป็นเรียกว่าเงินนอกงบประมาณเงินกู้เนี่ยซะเลยทีเดียวไหม สองล้านล้านบาท เราก็คุยกันว่า ประเด็นที่จะโดนโจมตีก็คือว่า มันก็จะก่อหนี้สาธารณะขึ้นมา ผมก็บอกว่าไอ้สองล้านล้านเนี่ยภายในเจ็ดปี แต่ละปีเนี่ยไม่ใช่เอามาทีสองล้านเลยไม่ใช่ ปีแรกๆอาจจะ สองหมื่น ล้านเนี่ยปีนี้อาจจะ สองหมื่น ล้าน ต่อไปจะเป็นแสนสองแสนสามแสนสูงสุดสูงสุดจะเป็นสี่แสนกว่าล้านในแต่ละปี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการที่เราบอกว่าเมื่อเรามาสร้างตรงนี้ตรงนี้เพิ่ม รัฐบาลก็บอกว่าในเรื่องของวงเงินงบประมาณการขาดดุลงบประมาณเนี่ย ก็ให้มันลดลงกันแล้วกัน ฝั่งนี้ลดลงเป็นศูนย์สมดุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกฝากหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไม่ได้เอาเงินมากินเหล้าเมายาไม่ใช่ เราไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มันควรจะมีมานานแล้วโครงการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยลงทุนในประเทศไทยคือสุวรรณภูมิ หลังจากนั้นหายไปเลย นะนี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งเจ็ดปีข้างหน้าโครงการเหล่านี้จะเกิดขึ้นอันโดยรวมก็คือว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อทั้งนักลงทุนเองทั้งนักลงทุนก็จะรู้ว่าในอีก เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้า โครงข่ายด้านการขนส่งทั่วประเทศจะมีอะไรบ้าง
ถัดไปนะครับผมคงจะเปลี่ยนนะครับภาพนะครับจากมุมมองทางด้านของภาครัฐเนี่ยนะครับลองมาดูนะครับในแง่ของมุมมองทางด้านภาคของภาคเอกชนนะครับว่านะครับจากมุมมองท่านเองเนี่ยนะครับมองในเรื่องของนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะมีในเรื่องของการนะครับการเข้าสู่ประการประชาชน เอ อี ซี ต่างๆนะครับหรือการแข่งขันเนี่ยคงไม่ใช่แข่งขันในระดับนะครับในประเทศเพียงอย่างเดียวนะครับการเตรียมความพร้อมของภาคเอกชนนะครับที่จะนะครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวภาคธุรกิจเองนะครับให้กับสามารถแข่งขันได้เนี่ยนะครับท่านคงจะให้ความเห็นนะครับแล้วก็มุมมองทางด้านนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับทางด้านคุณธีรพลครับ
ครับขอบคุณนะครับก็สวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายให้คุยก็พูดถึงเรื่องของมุมมองวิสัยทัศน์ แล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันของภาคธุรกิจในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ ผมเองคงจะให้มุมมองได้ในเฉพาะส่วนของภาค ธุรกิจอาหารนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ก็ถือโอกาสเอา เรื่องยุทธศาสตร์ของอุตสาหกรรมอาหารนะครับที่ทาง ที เอ็ม เอ ร่วมกับทางหอการค้าไทยนะครับได้ร่วมกันนำเสนอกับทางท่านนายกรัฐมนตรีในปลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งผมเองก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องนี้นะครับครับก็ หัวข้อที่เราได้นำเสนอไปนะครับก็คือในเรื่อง Thailand World Leader in Food นะครับแล้วก็ จะเห็นว่าข้อมูลที่ทาง บี ซี จี รายงานมาก็ก็ได้แสดงให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยในแง่ภาคอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ย ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นผู้นำประเทศหนึ่งนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะมีหลายๆชื่อ นะครับที่เขาได้รับการคัดเลือกแล้วว่าเป็นผู้นำในกลุ่มนี้ก็มีไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มของ ซี พี เอฟ นะครับ ในกลุ่มของไทยเบฟนะครับแล้วก็บุญรอด TUF นะครับแล้วก็มีบริษัทน้ำตาลขอนแก่น นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เขาได้รับการคัดเลือกมาว่าเป็นกลุ่มผู้นำ จากประเทศไทยในในภูมิภาคนี้ และถ้าดูในกราฟทางขวาเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มธุรกิจภาคการส่งออกอาหารเนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยค่อนข้างสูงนะครับปีหนึ่งเนี่ย ภาคธุรกิจอาหารแล้วก็ภาคการเกษตรเนี่ยมีมูลค่าการส่งออกกว่าหนึ่งล้านล้านบาทนะครับซึ่งก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงทีเดียว และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็น sector ที่ มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยผมคิดว่ากว่าหลายแสน หรือเป็นล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ใน vision ของเราที่ได้นำเสนอทางภาครัฐก็คือ การมี vision ที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของอาหารในระดับโลกอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้มีการ ทำงานร่วมกันกับกลุ่มธุรกิจอาหารนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยเนี่ยก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยทุกคน เห็นพ้องต้องกันว่าเรื่อง innovation เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับที่จะมาเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจแล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันของอุตสาหกรรมเราในอนาคต นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนโยบายค่าแรงสามร้อยบาทก็เริ่มนำมาใช้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมสนับสนุนนโยบายนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่านโยบายนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ เร่งให้เกิดการปรับโครงสร้างทางด้านอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าภาคธุรกิจเนี่ย จะทำตามนโยบายของภาครัฐเสมอนะครับถ้าไม่มีนโยบายแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าภาคธุรกิจก็จะทำธุรกิจแบบเดิมๆไปเรื่อยๆ แต่จากนโยบายอันนี้จะเห็นได้ว่าจะมีการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องจักรในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นเพื่อมาเพิ่มในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน
ผมสรุปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตัว vision หลักๆนะครับของทางที่คุณธีรพงษ์ให้ก็คงจะเน้นในเรื่องของทางด้านของ innovation นะครับเป็นหลักนะครับโดยที่นะครับทางด้านของตัว TUF เองอาจจะมุ่งเน้นไปทางด้านของเสาหลักสี่เสาด้วยกันนะครับคือการสร้าง Product ที่มีนะครับ safety นะครับในเรื่องก็มีนะครับ security ในแง่ของนะครับ security ในแง่ของต้องมั่นใจว่านะครับเราคงต้องมีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงดูคนไทยในประเทศก่อนนะครับมี standardization นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ sustainability นะครับ ส่วนนะครับในแง่มุมมองที่อยากนะครับที่ได้ฝากเอาไว้ก็คือว่าอยากเห็นนะครับในเรื่องของความร่วมมือนะครับของทั้งสาม สามจิ๊กซอว์หลักนะครับก็คือทางภาคภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษาที่จะต้องมาร่วมมือกันนะครับมากขึ้นนะครับผมคงข้ามกลยุทธ์ไปนะครับก็คงเป็นในเรื่องของสามเรื่องนะครับที่ฝากเอาไว้นะครับซึ่งนะครับคงจะนะครับช่วยผมนะครับในการโยงเรื่องนะครับไปยังวิทยากรท่านสุดท้ายเหมือนกันเพราะตอนแรกผมก็คงผมค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันนะครับในการผูกเรื่องนะครับจากวิทยากรสามท่านนะครับซึ่งดูเหมือนนะครับจะแตกต่างกันนะครับในหัวข้อที่ถูกมอบหมายมาเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าดีนะครับโชคดีที่คุณธีรพงษ์เนี่ยในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยในการโยงให้ผมโดยโดย โดยตรงอยู่แล้วนะครับก็คือว่าสิ่งที่ต้องทำเพื่อเตรียมพร้อมนะครับในการรับมือการแข่งขัน หรือเตรียมพร้อมให้กับประเทศไทยหรือธุรกิจของเราในปี สองพันยี่สิบ นะครับมี สาม เรื่องด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือต้องสร้างในเรื่องของ sustainability sustainability นะครับโดยมุ่งเน้นไว้ สาม อย่างด้วยกันก็คือทางด้านของนะครับตัว ethic ของตัวธุรกิจเองนะครับทางด้านของสิ่งแวดล้อมและทางด้านของนะครับตัว labor นะครับอันที่สองนะครับคือในเรื่องของการต้องสร้าง innovation นะครับอยู่ตลอดเวลาเพื่อนะครับนำหน้าในเรื่องของคู่แข่งนะครับอันสุดท้ายนะครับที่เป็นปัจจัยหลักนะครับก็คือในเรื่องของ people development นะครับหรือการสร้างคนนั่นเองนะครับซึ่งก็คงเป็นสามเรื่องที่ทางด้านเป็นมุมมองทางด้านคุณธีรพงษ์เองซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้มองในแง่ของอุตสาหกรรมอาหารเพียงอย่างเดียวแต่ว่าสามารถคงจะมองได้ในแง่ของอุตสาหกรรมอื่นเช่นเดียวกันนะครับก็คงจะนะครับเป็นหน้าที่ของทางด้านของนะครับวิทยากรท่านสุดท้ายนะครับที่อาจจะช่วยนะครับสานต่อในเรื่องของมุมมองทางด้านของในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของตัวทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะครับในบ้านเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของคนนะครับนั่นเองนะครับขอเรียนเชิญคุณธนงครับ
ปัญหาของเราเวลาตอนที่ไปคุยกันในวงไหนก็ตามเนี่ยเวลาเราพูดพูดถึงปัญหาประเทศเนี่ย นักธุรกิจหรือพวกเราส่วนใหญ่ก็จะคุยกันว่าปัญหาการศึกษานี่เป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจมาก และนึกไม่ออกเลยครับว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับเอากันง่ายๆเนี่ยเพียงแค่เรื่องของภาษาอังกฤษ ที่บอกเรียนกันมาสิบสองปีแล้วยังใช้งานสื่อสารกันยังไม่ได้เนี่ย จนถึงทุกวันนี้ ถ้าใครที่ได้มีโอกาสไปอยู่ในศูนย์กลางอำนาจของการนั่งคิดเรื่องนี้จะหนาวอะครับนะฮะ นะครับเพราะว่ากลไกของรัฐเองหาทางออกเรื่องนี้ไม่เจอเลยนะครับในขณะนี้แล้วก็ปล่อยตะบุญตำกรรมไปแต่ก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าอยากให้ดีขึ้นแต่ว่าไม่มีกระบวนการรองรับเลย ฉะนั้นผมคิดว่าอยากจะลองยกปัญหาเรื่องของการศึกษาขึ้นมาเป็นเป็นไฮไลท์สำหรับที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับขออนุญาตสไลด์นะครับ ครับโอเค นะ ปัญหาของเราตอนนี้นะครับเรามีปัญหาเรื่องของผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของเด็กไทยเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ นะฮะว่าในการที่เราจะสร้างเด็กไทยขึ้นมาเนี่ยเรามีปัญหาทุกด้านเลย นะฮะตั้งแต่เรื่องของ ความสามารถในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ วิชาต่างๆแม้แต่ภาษาไทยเองนะฮะก็อยู่ในระดับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกวิชานี่คือ ต่ำกว่าห้าสิบหมดนะฮะและส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับแค่ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมด เรามีปัญหาเรื่องของการสร้างคนในทุกด้านทั้งหมดในเรื่องของวิชาการเด็กเราทุกวันนี้ สัดส่วนเยอะมากที่เกลียดวิชาคณิตศาสตร์และก็วิชาวิทยาศาสตร์ นะครับเรามีปัญหาเรื่องของการสร้างเด็ก เยอะไปหมดในทุกด้านนะครับรายละเอียดนี้ท่านลองดูจากในจอเอาเองนะครับ ส่วนผลการทดสอบอันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกเราคงอ่านข่าวกันมาอยู่แล้วนะฮะ โอเคเรามีปัญหาอีกเยอะไปหมดนะครับแม้แต่ในเรื่องของสุขภาพของเด็กทั้งหลายเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของว่าเด็กของเราทุกวันนี้เป็นเด็กอ้วน และมีปัญหาอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้นะครับว่าเด็กทุกวันนี้ของเราถ้ามีการตรวจสุขภาพจริงๆ เราจะพบว่าเด็กของเรานั้นมีกระดูกกระดูกสันหลังคด เป็นสัดส่วนถึงร่วม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กในวัยที่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ถ้าเราพบว่าเด็กของเรามีกระดูกสันหลังคดเนี่ยถ้าเรารู้ตัวแรกๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบและแก้ไขได้โดยเร็ว นะฮะนะฮะแล้วก็แก้หายแต่ถ้าอาการนี้ไม่ได้ถูกตรวจสอบเจอและไม่ได้แก้ไขปัญหาเนี่ย ปัญหาเหล่านี้จะ กลายเป็นปัญหาที่แก้ยากมากเมื่อตอนโตขึ้น ปัญหานี้ไม่ได้ถูกยกมาเลยในเรื่องของระบบการศึกษาของเราว่าเด็กของเรามีขนาดนี้เกิดขึ้นเยอะ เรามีปัญหาเรื่องของการท่านพวกสาธารณสุขเยอะวิชาที่เราหลงลืมไปคือวิชาศึกษา แทบจะหายสาบสูญไปแล้วในขณะนี้การให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ ดีเทลนะครับมีเยอะไปหมดนะครับคงคงอยู่บนจอนะครับทุกท่านลองดูกันเองนะฮะนะครับ ผมลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ปัญหาการศึกษาเรามีเยอะในทุกด้านทั้งหมดเรามีเรื่องของการขาดแคลนคน นะฮะกำลังคนเราไม่เพียงพอเราอยากจะสร้างให้เด็กมีวินัยมีอะไรหลายอย่างทั้งหมดแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีกระบวนการรองรับหรือว่าเอ๊ะเราจะทำให้เด็กนั้นเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบมีจิตสาธารณะ นะครับ จะสร้างด้วยอย่างไร เรามีแต่เป้าหมายว่าอยากสร้างเด็กอย่างนั้นแต่กระบวนการไม่มีและกระทรวงศึกษาธิการก็ปล่อยให้โรงเรียนทั้งหลายเนี่ยคิดกันเองครับว่าควรทำกันอย่างไร ครับสุดท้ายของเรื่องคือว่าขณะนี้เรามีปัญหาของการสร้างเด็กไทยทั้งในผลสัมฤทธิ์ในเชิงวิชาการและในการบ่มเพาะพฤติกรรมของเด็กทั้งหมด ผลลัพธ์สุดท้ายคือว่าในขณะนี้ความสามารถการแข่งขันของเด็กไทยเราเนี่ยลดน้อยต่ำลงมาก วิชาภาษาอังกฤษวิชาทั้งหลายตอนในขณะนี้เนี่ยขณะนี้เราในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราอยู่ในระดับที่ฟังแล้วน่าตกใจนะครับคือเริ่มแพ้ลาวเขมร นะฮะเริ่มแพ้ประเทศรอบข้างหมดแล้วหมดตอนนี้ และยิ่งน่าตกใจมากครับว่าในการวิจัยของทางภาคอีสานเนี่ยพบว่าระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราในอนาคต ในภาคอีสานคิดเทียบกับลาว เราอาจจะแพ้ลาวแล้วในขณะนี้ ฉะนั้น ผมคิดว่า ผมเคยท้าทายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสภาการศึกษา ว่าปัญหาที่ท่านเห็นและวนเวียนยันไม่สิ้นสุด ผมเชื่อว่าภาคเอกชนเรามีวิธี ขอเพียงแค่ท่านมีมีเวทีให้พวกเรานั้น ได้มานั่งคุยกับท่านนั่งคุยกันเอาจริงเอาจัง ผมเชื่อว่าภายในเวลาครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือน ปัญหาโลกแตกที่เราเห็นปัญหาทั้งหมดปัญหาที่ผมเขียนเรื่องของปัญหาการศึกษาของชาติปัญหาของการสร้างเด็กไทย แทบทุกข้อมีคำตอบหมด ก็หวังว่าผมคงมีเวลาพอจะได้เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็ฝากความหวังประเทศไทยไว้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ก็คงจะนะครับงานสัมมนางานเสวนาในครั้งนี้ก็คงจะจบลงนะครับด้วยมุมมองที่นะครับจากวิทยากรทั้งสามท่านด้วยกันนะครับบทสรุปนะครับก็คงจะนะครับพูดถึงในเรื่องของนะครับการสร้างธุรกิจนะครับให้ เติบใหญ่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สร้างชาติไทยให้วัฒนานะครับตามโจทย์ที่ทางสมาคมได้ตั้งขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ร่วมรับฟังในที่นี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับวิทยากรทั้งสามท่านครับขอบคุณครับ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่างานสัมมนาของเราในวันนี้นะคะ ธุรกิจก็เติบใหญ่ชาติไทยก็วัฒนานะคะพร้อมกับพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนครั้งที่สามนี้เนี่ยนะคะ หวังว่า ทุกๆท่านเนี่ยนะคะ ก็ได้รับข้อคิดที่ดีที่น่าสนใจนะคะ ทางผู้จัดนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนะคะและสร้างสำนึกให้ผู้ประกอบธุรกิจประพฤติและประกอบแต่คุณงามความดีต่ออุตสาหกรรมธุรกิจจัดการลงทุนนะคะสังคมและประเทศชาติด้วยค่ะ